อย่างที่เรารับประทานอาหาร ถ้าเอาของใหม่เข้าไป แล้วเข้าไปอยู่ภายในร่างกายอันนี้ เป็นเวลายาวนาน ถึง 24 ชั่วโมงแล้ว ก็จะกลายเป็นของเสีย เพราะฉะนั้นเราต้องมีการถ่ายเทออกมา ของเสียเหล่านี้มีทั่วสภางกาย ไม่ใช่ออกแต่ทวารหนักหรือทวารเบา มีออกทางผิวหนัง กระจายออกไปทั่วร่างกาย เพราะฉะนั้นผิวหนังของเราถึงมีเหงื่อไคลออกมา เมื่อเราไม่ได้อาบน้ำทำสะอาดก็จะมีกลิ่นบูดเน่าเหม็น ภายในร่างกายสังขารของเรา นับตั้งแต่เกศาลงมา จนถึงปลายเท้า ทุกส่วนในร่างกายล้วนแต่เป็นของไม่สะอาดบริสุทธิ์ เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้ เราก็จะเห็นความจริงเกิดขึ้น จากจิตสมาธิของเรานี่แหละ ความจริงที่เกิดขึ้นก็คือ อสุภกรรมฐาน อสุภกรรมฐานก็จะเห็นร่างกายอันนี้บอกอนาคต ก็จะเหี่ยวย่นลงไป เมื่อมันหมดสภาพมันก็จะเหี่ยวย่นลงไป ทุกส่วนภายในร่างกายก็จะถูกเหี่ยวย่นลงไป